กับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเกษตรกรชาวอำเภอเสิงสางนะคะ ที่ประสบความสำเร็จกับปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ ในวาระที่บริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปครบรอบ 50 ปี ที่อยู่เคียงข้างเกษตรกรทั่วประเทศมาอย่างยาวนาน ซึ่งไม่เพียงจะค้นคว้าเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยต่างๆ แล้ว ยังได้จัดกิจกรรมดีๆ เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร เช่นเดียวกับวันนี้ที่ทางบริษัทได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ณ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา
กับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับที่ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังประสบความสำเร็จอีก แบบหนึ่งนะครับ จากผลผลิตเดิมๆที่เกษตรกรได้กันประมาณ 4 ตันต่อไร่นะครับ ปีนี้จากการที่ทดลองขุดกันไปบ้างแล้วนะครับ คิดว่าโดยประมาณแล้วน่าจะได้ประมาณ 8 ตันต่อไร่ ซึ่งเป็นผลผลิตที่เพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวนะครับ นี่คือความสำเร็จของเกษตรกรและปุ๋ยรุ่งอรุณที่มีร่วมกัน ที่เราจะแนะนำให้กับเกษตรกร ใช้และประสบความสำเร็จมีอยู่ 4 อย่างด้วยกัน เรียกว่า 4 ถูกนะครับ ถูกแรกคือถูกสูตร ถูกที่ 2 ถูกเวลา สูตรที่ 3 ถูกอัตรา ถูกที่ 4 ถูกวิธีนะครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่ได้แนะนำวิธีการใหม่ๆ ในการปลูกมันสำปะหลัง เพื่อให้การเพาะปลูกนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในส่วนของการปรับปรุงวิธีการปลูก ซึ่งเกษตรกรที่อำเภอเสิงสางหลายราย ที่พัฒนาศักยภาพการผลิต ด้วยการใช้ระบบน้ำหยดเข้ามาช่วยในการเพาะปลูก รวมถึงการจัดการดิน การให้ปุ๋ยตรงตามความต้องการของพืชในแต่ละระยะ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้แล้วถึงความสำเร็จของเกษตรกรเหล่านี้